สายยางก๊อกน้ำผม ผมลากสายยางไปรดน้ำต้นไม้ ล้างรถ พอล้างเสร็จเอามาเก็บ ดูไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะทำที่เก็บสายยางให้เป็นระเบียบ เดี๋ยวรับชมครับ สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ อุปกรณ์ของเราก็มีถัง คัตเตอร์ ไม้บรรทัด แล้วก็ปากกาเมจินะครับ เราก็เอาปากกาเมจิเราขีดเข้าไปให้รอบถังเลยนะครับ พอเราขีด รอบแล้ว ตอนนี้ผมก็ขีดรอบแล้วครับ รอบถังแล้ว พอขีดรอบถังแล้วเราก็มาตัดถังกันเลยครับ ตัดอย่างระมัดระวังนะครับ อาจจะพลาดมาโดน เราได้ ตอนนี้ผมก็ตัดขาดแล้วนะครับ ได้มาแบบนี้นะครับ พอได้มาเป็นแบบนี้แล้วเราก็เช็ดทำความสะอาด เราก็นำปากกาเมจิ มาวาดลงแบบนี้นะครับ วาดแบบนี้ สองข้างครับ วาดแบบนี้สองข้างนะครับ อีกข้างหนึ่งก็วาดแบบนี้ครับ พอเราวาดได้แบบนี้แล้ว เราก็เอาคัตเตอร์เราตัดเลยนะครับ ผมก็ตัดขาดแล้วนะครับ เราก็ได้ไปแบบนี้นะครับ ได้เป็นแบบนี้ พอเราได้แบบนี้แล้ว เราเอาไม้บรรทัดเรามาวัดเลยนะครับ มาวัดตรงไม้บรรทัดเราเราก็ขีดลงไปเหมือนเดิมครับ ขีดให้ได้แบบนี้ครับ พอได้แบบนี้เราตัดเลยนะครับ เราเอาคัตเตอร์เราตัดไปถึงนี้เลยนะครับ ตัดลงไปครับ อ่าเดี๋ยวเรามาตัดกันเลย พอเราตัดได้แบบนี้ครับ เราก็หั่นออกเลยนะครับ เราก็ตัดออกเลย ตัดให้เขาขาดออกไปเลย ค่อยๆตัดนะครับไม่ต้องรีบนะครับ เพราะคัตเตอร์เขามีความคมครับ ตอนนี้เราก็ตัดได้แล้วนะครับ ตัดได้แบบนี้นะครับตัดได้แล้ว เราตัดได้แบบนี้แล้วเราก็มาเจาะรูเลย มาเจาะรูสองข้างนะครับ เราก็เจาะรูลงไป เจาะให้ได้แบบนี้นะครับ เจาะสองด้านเลย เจาะให้ได้แบบนี้นะครับ พอเราเจาะได้แบบนี้ เราก็มาเจาะ ที่ก้นถังเรานะครับเจาะลงไปนะครับ เจาะลงไป ฝั่งละสี่รูครับ ระวังความร้อนด้วยนะครับ พอเราเจาะได้ ฝั่งละสี่รูแล้วเราก็มาเจาะ รูใหญ่หนึ่งรูนะครับ เพื่อเราจะใช้เก็บ สายยางเรา เราเจาะได้แบบนี้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปติดตั้งกันเลยครับ เราก็มาถอดตัวล็อก ท่อ พี วี ซี เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ถอดตัวล็อกท่อ พี วี ซี ได้แล้วนะครับ ถอดออกได้แล้ว เราก็นำตัวล็อก ของท่อ พี วี ซี มาใส่ ตัวที่เราทำ ที่เราทำใส่สายเลยนะครับ เราก็ใส่ไปเลย ขันเข้าไป ให้เขาพอแน่นพอนะครับแล้วเราค่อยไปยึดแน่น อีกที ใส่ให้ได้แบบนี้นะครับ พอได้แบบนี้แล้วเราก็ใส่เข้าไป ที่ตัวท่อ พี วี ซี เราเลยครับ ใส่เข้าไปนะครับ เราก็ขายยึด ให้แน่นเลยครับ ไขเข้าทีละฝั่ง แล้วก็ไขเข้าไปทีละฝั่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ติดตั้งสำเร็จแล้วครับยึดแน่นแล้วครับ แน่นมากครับ ทีนี้เราก็นำสายยางเรา ที่ ดูไม่เป็นระเบียบ เราก็จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เราก็หยิบสายยางเราขึ้นมาเลยครับ เราก็หยิบสายยางเราขึ้นมาเลยนะครับ เอาสายยางเรา มาใส่ที่เราทำอุปกรณ์ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้สายยางเราก็เป็นระเบียบเรียบร้อย เราก็ที่เราเจาะรูใหญ่ไว้ใช่ไหมครับเราก็เอาสายยางเรา เสียบลงไปเลยครับ อุปกรณ์ที่เก็บ สายยางผมเป็นระเบียบเรียบร้อยก็เสร็จแล้วครับชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ